เตือนภัยอาหาร7ชนิดที่ทำให้คุณท้องอืด 1. ผลิตภัณฑ์จากนม แต่ไม่ใช่ทุกคนที่มีอาการแพ้นม แต่ก็มีบางคนที่ระบบย่อยอาหาร มีปฏิกิริยากับแลคโตสและเคซีนที่อยู่ในนม ดังนั้นหากมีอาการท้องอืด 3-4 ชั่วโมงหลังจากการดื่มนม ให้งดและสังเกตตัวเอง เพราะอาจมีอาการแพ้แลคโตสและเคซีนที่อยู่ในนมได้ 2. กลูเตน เป็นโปรตีนที่เราพบได้ในธัญพืช ข้าวสาลี ข้าวไรซ์เบอร์รี่ และข้าวบาเล่ อาจมีบางคนที่มีอาการแพ้อาหารที่มีกลูเตน หรืออาจเป็นโรคแพ้กลูเตน อาการคือท้องอืดจุกแน่นท้องและไม่สบายตัว 3. อาหารสุกๆดิบๆเนี่ยห้ามกินเด็ดขาดทำให้กระเพาะย่อยยากและกระเพาะทำงานหนักกว่าปกติ ท้องอืด เสี่ยงกรดไหลย้อน 4. ครีมเทียมเนยเทียมไขมันทรานส์ที่ผ่านกรรมวิธีมา อาหารกลุ่มเนี่ยย่อยยากและทำให้เราท้องอืด 5. อาหารที่มีน้ำตาลสูง เพราะน้ำตาลเนี่ยอาจเป็นอาหารของเหล่าแบคทีเรียในท้อง เมื่อแบคทีเรียเหล่านั้นปล่อยแก๊สออกมาจะทำให้เราท้องอืด 6. ผักตระกูลกะหล่ำกะหล่ำปี ดอกกะหล่ำบรอกโคลีกะหล่ำดาว เป็นพืชที่สามารถสร้างแก๊สในกระเพาะอาหารได้มาก โดยเฉพาะใครที่ทานผักแบบนี้แบบดิบจะยิ่งมีความเสี่ยงทำให้ท้องอืดได้เลย 7. อาหารไขมันสูง อาหารทอดๆผัดๆทำให้ระบบย่อยอาหารทำงานช้าลง และเมื่อมีอาหารค้างอยู่ในกระเพาะอาหารนานขึ้น ก็สามารถทำให้ท้องอืดได้ง่ายขึ้น นอกจากนี้ไขมันไม่ดีจากอาหารทอดจะไปรวมกับกรดในกระเพาะอาหารส่งผลให้เกิดกรดไหลย้อนนั่นเอง ชีวิตดีบอกต่อ
ถ้าชอบช่องสาระดีๆแบบนี้อย่าลืมกดติดตาม กดหัวใจให้ช่องจาตาด้วยนะ
ให้ช่องจาตะด้วยนะ